มึงเป็นหยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนปืนนี่หยัง
เอามันวิ่งไปไหนแล้วล่ะ
มีขวาปะ ไม่รู้ดิ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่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 
เอาตายแล้วเหรอ
อืมตัวนี้ เฮ้ย
ยังไงยังไงสองตัวสองตัว
หมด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 
เบิดแล้ว เสียดายไว้
มีขวาไหม
หาดูเอา
เฮ้ยไม่เป็นไร
มันกำลังจะไปบูตแคมป์เนี่ย
Let's go!
ห่วยตกใจ มันเบียร์เท้าให้อย่างเนี่ย ต่างกับโล่งเนี่ย สมกสมกสมก
เราจะบังกระสุนให้
เหรอ หลายๆตามานี่ ความรู้สึกไม่ใช่อย่างนั้นเลย ไปไปล่อมันล่อมัน
กูจะล่อให้
อืม
ไม่รู้สึกมันอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวนะเรา
นั่นไง
เฮ้ย เก็บขวาก่อน เก็บขวาก่อน มีขวา
ปามี
ลาลาลา
ตึกไหม
เดี๋ยวแทงให้ มันอยู่ใส่เนี่ย
เรารู้มันอยู่ไหน
โอ้โอ
เศร้าแล้วมันตายแล้ว
<laughs> เอ้า
เกือบตาย
โอเคหมดแล้ว ตายได้พี่
เมื่อกี้เห็นด้ามปืนมันโผล่ไปไง อันนี้ก็เดินชิวแชะ <laughs> มาสิ
รอให้รอให้
อีกตัวหนึ่งมันไปใส่แล้วล่ะ เดฟเด
นั่นไง ขวามาตัดให้
โอ้ย
มาดิเอาเลย มาดิ แม่ง
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
I need consumables.
อุตส่าห์ปาระเบิดดักหน้าไว้
Marked a location.
เอายินแล้วเบอร์สามนี่
คือว่ายิงวะ
มันยิงหยาง มันจะตายแล้วเนี่ย มันโดนบอทยิงจะตายแล้ว
ปล่อยให้มันยิงปล่อยให้มันยิง
อื้อหือ
ตกลงใครยิงกันแน่
หมดแล้วเหงาเลยเนี่ย
อะไรพี่
บอลได้อะวงอยู่ที่เราดิขี้เกียจไปไหมเนี่ย
วิ่งไปวิ่งกลับ
ไปดักไว้ไปดักไว้ อ้าว หนูแอบทำไม
หนูกลัว
โอ้ ทำไมตานี้ไม่ค่อยเดือดเลยพี่
มันยังวงมันยังไม่บีบชิดไง
แป๊บนึงเด้อ
เอามี flare gun นี่หว่ายิง ล่อ นี่เราเจอคนเจอคน
Marked a location.
มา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 
Enemies ahead!
เพียตัวข่าวนี้บักลายนังนะ อยู่ทั้งเห็นว่าเนี่ยนอนอยู่เนี่ยนี่นี่นี่
เห็นเห็นเห็น
Marked a location.
เห็นเห็นเห็นโอ้
ยิงพร้อมกันเนี่ยไอตัวขาวๆเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วป้ายพี่มันบังอ่ะ
รอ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  คูณไกลมีแค่คูณสามเองยิงไม่ตายวะ
มันจะมันตาม
กลัวมันจะหนีอะดิยิงไปแล้วมันจะหนีอะ เองไปดักเองไปดักตอนมา
Marked a location.
กันให้
ลงมาดิ
อันดับหมูนะ
เออไปดักให้มันไม่ให้มันลงมา
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อื้อหือ
ยิงขามาด้วยเป็นไง
ชอบ
คือบไดยินละ
พี่มักพี่ที่ไหนโอเคเห็นละ
ฮัลโหล
อะไร
ได้ยินครับ
ข้าง
ข้างก็ออก ออกแล้วเข้ามาใหม่
สวย
ตายหมด
สวย
Help!
ไปแน่ ไม่คิดเปลี่ยนปืนเฮ้ยเบสามมึงไปไหน
ให้เราชุบ <laughs>
Help me Help
เฮ้ย
me
number three
Hello help me พี่พี่ตรงมาแล้วล่ะ
แม่งวิ่งไป
เมื่อกี้รีกระสุนพอดีพี่ช่วยก่อนพี่อย่าเพิ่งความ เดี๋ยวตัวอื่นมา <laughs> พี่
กดตาย
เมื่อกี้คิดว่ามีตัวเดียวก็เลย
ฮัลโหลเข้ามายังเนี่ย
ตัวรีกระสุน
ค้างน่าจะแบบ หลุดไปเลยนะ
ไม่บ้าพี่
ใช่ นี่ไง airdrop ลงข้างๆ อ้าว นั่นไง
แบบสามีร้ายนะ แม่ผมบอกไอ้ดอกไม่ชูผมเลย ราคากลัวเว้ย
เรียบร้อย สี่แง่งแก่ง
อืม เอ็ม เค ใช่
หนู เอ็ม เค เหรอจ๊ะเจอคาเนี่ยเจอ โอ้
อย่าใช้เลยพี่เปลืองพี่
ยิงดักหน้ามันดันดักหน้าเกินไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยมันเลยไม่ชำนาญ มาถึงก็สเปรย์สเปรย์เอาอย่างเดียว
อย่านี้ดิโอ้ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เครียดเหรอ
ไม่ได้เครียด แม่งมาหลายตาแล้วพี่ใจเย็นเด้ เอ็ม เค ยังไม่จบพี่ เอ็ม เค ยังอยู่นู่นเอามันดิพี่ไกล
พี่ยังไม่เห็นตัวเลย
ๆพี่
Marked a location.
มันมีคูณไก่ไหมเนี่ย
เอามันหน่อย มันขึ้นเขาแล้วนะตอนนี้ละ
Marked a location.
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ผมจะไปเอามันยิงผมมันเนี่ย โอ้ยใหญ่อะไรวะเจอ เอ็ม เค ไปได้ เดี๋ยวให้จะไปเอา น็อกใช่ไหมพี่
ใช่อยู่ตรงต้นไม้นี่
Marked a location.
เพื่อนเจ้าอยู่ไหน อือหือทาพีอยู่ มันแปดไหมพี่
หืม
มันแปดไหม
น่าสนใจเอามาสิ
กระเป๋าเต็มพี่ เดี๋ยวทิ้งอะไรได้
ให้ได้เดี๋ยววิ่งพี่เอาเฮ้ใกล้
ตอนนั้นน่าจะมีแต่คนเขียว ผมไปเอาละ มามาให้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
มาไงอะ
มาพี่มา
มาไงอะ
บนไปทิ้งละ
ทำไมเบอร์สี่ไม่โดนยิง
แถวไหน อะไร สู้กับผม เจ๊กันเนี่ยคนเรื่องนี้น้อง
หมดแล้วเหรอ โอ้โหยิงพลาดนะเนี่ยพี่เกือบล่วง เกาะจะไม่เหลืออยู่แล้ว หาเกาะได้จากที่ไหนเนี่ย มันเกาะเหลือไหมไอ้ตัวเนี้ยตัวที่เองยิง
ไม่รู้ เตือนนิดนึง เบอร์สี่หลุดบ่อยๆพี่ข้างหน้าตัวนึง แต่ไม่อยากยิงละ
ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย
สามตัวอยู่สองตัวอยู่ไหนเนาะ ผมปิดจอให้ หนู หนูแข โอ้โห
<laughs> ตกลงใครปิดจำให้กันแน่
เจ็บ ไม่ได้หัว
<laughs> โอ้
ติดจัด